สวัสดีครับน้องๆทุกคนก็ขอต้อนรับน้องๆเข้าสู่คณะครุศาสตร์นะครับผมซึ่งเป็นคณะที่ผลิตครูของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับสำหรับคณะครุศาสตร์ของเราจะมีการผลิตครูโดยใช้เวลาทั้งหมด ห้า ปี และใช้เวลา หนึ่ง ปีใน ห้า ปีนะครับผมเป็นการฝึกสอนในโรงเรียนนะครับผมคณะครุศาสตร์จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด สาขาเริ่มที่สาขาแรกกันเลยดีกว่าครับสาขาแรกนะครับผมคือสาขาการศึกษาปฐมวัยครับผมสาขานี้จะเป็นการศึกษาที่เกี่ยวกับเด็กในระดับชั้นบริบาลและระดับชั้นอนุบาลนะครับฝึกสอนโดยฝึกสอนที่โรงเรียนสาธิตจุฬานะครับผมมีการผลิตสื่อรวมไปถึงท่านสอนเด็กจริงนะครับผมในโรงเรียน
ของเล่นสำหรับ เด็กอนุบาลนะครับว่ามีอะไรที่จะเล่นบ้างนะครับนี่จะเป็น เป็นสื่อนวัตกรรมนะครับก็คือว่าพัฒนาการทางด้านสมองนะครับก็คือให้ดูว่าเนี่ยมีไข่ทั้งหมดสิบฟองนะครับเราก็จะลองว่ามีไข่สิบฟองวางอยู่บนโต๊ะแตกดังโป๊ะเหลือไข่เก้าฟองอ่าเหลือไข่เก้าฟองนะครับ มีไข่เก้าฟองวางอยู่บนโต๊ะแตกดังโป๊ะเหลือไข่แปดฟองเราก็เปิดไปนะครับ ก็เป็นเหลือไข่แปดฟองนะครับมีไข่แปดฟองวางอยู่บนโต๊ะแตกดังโป๊ะเหลือไข่เจ็ดฟองนะครับอ่าเราก็มาดูเหลือไข่เจ็ดฟองนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็คือหุ่นมือครับ อ่า ทำให้เด็กเป็น ให้เด็กเกิดจินตนาการนะครับเนี่ยว่าหุ่นมือเนี่ยเล่นยังไงให้เด็กเกิดวิวัฒนาการนะครับ ต่อไปจะมาดู อันที่สองนะครับคือแกะน้อยหายไปไหนนะครับก็คือนี้เป็นการฝึกสมองของเด็กให้เด็กเกิดจินตนาการเหมือนกันครับอ่าในนี้ก็จะเป็น เด็กนะครับ แกะน้อยหายไปไหน อ่าคนเล่นแกะ ครับสำหรับของเล่นอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อ่าก็คือม้าหมุนเขาคือให้เด็กนะครับเอาป้ายเนี่ยไปใส่ที่ ตัวสัตว์นะครับว่าจับคู่ครับเช่น อ่าลิงครับนี่ลิงให้เด็กเกิดอ่าจินตนาการแล้วก็จับคู่ฝึกทางด้านพัฒนาการทางด้านสมองครับ ขอบคุณครับ
และในสาขาที่สองนะครับผมคือสาขาการวิชาประถมศึกษานะครับสาขาวิชาประถมศึกษานะครับเป็นสาขาที่สอนเกี่ยวกับนักเรียนชั้นระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับทุกวิชาเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยอังกฤษสังคม วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ครับผมครูประถมศึกษาสามารถสอนได้หมดครับผมครับก็สองสาขานี้ก็จะเป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับผมที่นักเรียนทุกคนจะได้รู้นะครับผมต่อมานะครับผมจะเป็นสาขาที่เรียกว่าสาขาเทคโนโลยีการศึกษานะครับผมสาขานี้จะประกอบด้วยสองเอกย่อยด้วยกันหนึ่งคือเอกคอมพิวเตอร์นะครับผมสองคือเอกเทคโนโลยีการศึกษาสำหรับเอกคอมพิวเตอร์นะครับผมจบออกมาก็จะเป็นครูคอมพิวเตอร์นะครับผมสอนวิชาคอมพิวเตอร์และการผลิตสื่อต่างๆครับต่อมาสาขาที่สองคือสาขาเทคโนโลยีการศึกษา สาขานี้จะเน้นหนักไปที่การผลิตสื่อการทำวิดีโอการถ่ายภาพรวมไปถึงสื่อทางการศึกษาทุกชนิดครับผมในของเอกเทคโนโลยีการศึกษาครับ ครับผมมาดูที่สื่อที่ทางเอกนี้ได้ผลิตขึ้นมานะครับผมก็จะเป็นสื่อเกี่ยวกับสื่อการเรียน แบบมัลติมีเดียนะครับผมยกตัวอย่างเช่นเรื่องขวัญนะครับผม กดเข้าไปก็จะมีการพูดถึงความแนะนำ แล้วก็เรื่องต่างๆนะครับผมเป็นการสอนวิชาภาษาไทย ครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับผมรวมถึงการผลิตสื่อแล้วก็มีการชนะเลิศภาพถ่ายมานะครับผมอันนี้คือส่วนหนึ่งแล้วก็หลักๆเลยของสาขา เทคโนโลยีการศึกษานะครับผมต่อมานะครับในของส่วนของสาขาที่สี่นะครับผมเรียกว่าเป็นครูแนะแนวก็แล้วกันนะครับผมเป็นครูแนะแนวชื่อว่าสาขาจิตวิทยาการปรึกษาการแนะแนวและการศึกษาพิเศษนะครับผมจะประกอบด้วยสองสาขาสองเอกหลักที่อยู่ในสาขานี้นะครับผมคือหนึ่งจบออกมาเป็นครูแนะแนวนะครับผมจบออกมาเป็นครูแนะแนวหรือครูจิตวิทยานะครับและสองคือครูการศึกษาพิเศษสำหรับนักเรียนผู้มีความบกพร่องทางสายตานะครับความบกพร่องทางสายตาทางระบบประสาทต่างๆนะครับผมครูในส่วนนี้จะสามารถรักษาได้แล้วก็แก้ไขปัญหาบกพร่องเหล่านี้ได้นะครับผม อ่าก็จะมีน้องๆเข้ามารับฟังนะครับผมในส่วนของคณะครุศาสตร์ก็จะเป็นการบรรยาย โดยพี่ๆที่อยู่ในชั้นปีที่สองชั้นปีที่สามครับ ต่อจากนั้นนะครับจะเป็นสาขาพละศึกษาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับผมซึ่ง สาขานี้จบออกมาก็จะเป็นครูวิชาพละศึกษา นะครับครูวิชาพละศึกษาโดยส่วนใหญ่ อ่านี่ก็เป็นพี่ๆของสาขาพละศึกษานะครับ ต่อมาสาขานี้จะขึ้นสู่ระดับมัธยมนะครับในทั้งระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายคือสาขาวิชามัธยมศึกษามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์นะครับผมเราชอบเรียกกันย่อๆว่ามัธศิลป์นะครับผมสาขานี้จะเป็นสาขาที่ผลิตครูวิชาภาษาอังกฤษครูวิชาสังคมครูวิชาภาษาไทยรวมไปถึงครูวิชาภาษาฝรั่งเศสภาษาเยอรมันและภาษาต่างประเทศอื่นๆนะครับเรียนทั้งหมดห้าปีเช่นเดียวกันครับแต่แปลกหน่อยของสาขานี้จะฝึกสอนตอนปีห้าเทอมหนึ่งและปีห้าเทอมสองแต่ถ้าเป็นสาขาอื่นๆที่อยู่ในนี้จะฝึกสอนตอนปีสี่เทอมสองและปีห้าเทอมหนึ่งนะครับผมเราได้รู้จักเอกของวิชาทางด้านสายศิลป์กันแล้วนะครับผมในเรื่องของวิชาภาษาไทยสังคมและอังกฤษลำดับต่อไปก็จะเป็นของระดับชั้นมัธยมศึกษาเหมือนกันแต่จะเป็นทางวิทยาศาสตร์นะครับผมก็คือสาขามัธยมศึกษาวิทยาศาสตร์นะครับผมจะผลิตออกมาเป็นครูวิชาคณิตศาสตร์ครูวิทยาศาสตร์ครูฟิสิกส์ครูเคมีและครูชีววิทยาระดับมัธยมศึกษาทั้งตอนต้นและตอนปลายนะครับผมอ่ะอันนี้ก็จะเป็นซุ้มของสาขามัธยมศึกษาวิทยาศาสตร์นะครับ มีการแนะนำว่าในระดับชั้นต่างๆต้องเรียนอะไรมาบ้างต้องจบสายวิทย์คณิตมานะครับผมรวมถึงวิชาที่จะต้องเรียนในระดับมหาวิทยาลัยนะครับผมพื้นฐานของสาขามัธยมศึกษาวิทยาศาสตร์เรียนอะไรกันบ้างครับ ครับผม ในสาขาต่อไปนะครับผมชื่อว่าสาขาการศึกษานอกระบบโรงเรียนนะครับผมนอกจากการศึกษาที่เรียกว่ากศนแล้วนะครับผมการศึกษานอกระบบโรงเรียนมีอะไรมากกว่านั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นการศึกษาผู้ใหญ่นะครับการศึกษาในชุมชนการศึกษา โดยพึ่งพาตนเองหรือการศึกษาแบบติวเตอร์นะครับผมอันนี้ก็คือซุ้มของการศึกษานอกระบบโรงเรียนนะครับ สำหรับการรับเข้าศึกษาของคณะครุศาสตร์นะครับผมจะมีการรับศึกษาทั้งหมดสามระบบนะครับระบบที่หนึ่งคือการศึกษาแบบเข้ารับศึกษาแบบรับตรงนะครับการรับศึกษาแบบรับตรงใช้คะแนน แกด แพด รวมถึง จี แพค รับในช่วงเดือนตุลาครับผมแบบที่สองคือการศึกษา รับแบบพิเศษนะครับผมการรับแบบพิเศษนะครับผมส่วนใหญ่จะใช้ในของสาขาพละศึกษาสาขาศิลปศึกษาและดนตรีศึกษานะครับผมเพราะว่าจะต้องใช้ทักษะในทางด้านร่างกายมากกว่าสาขาอื่นๆนะครับเดี๋ยวมาดูสาขาต่อไปกันก่อนนะครับผมสาขาต่อไปนะครับเรียกว่าสาขาธุรกิจศึกษานะครับผมเรียนเกี่ยวกับธุรกิจศึกษาแล้วก็วิชาอาชีวศึกษานะครับ อ่ะชงมาเป็นครูอะไรกันครับเนี่ย อ่าเป็นครูธุรกิจนะครับผมในการสอนธุรกิจศึกษานะครับผม
การงานอาชีพและเทคโนโลยี
ครับผมแล้วก็ครูการงานอาชีพและเทคโนโลยีเช่นเดียวกันครับผมอันนี้คือธุรกิจศึกษาต่อมาในสองสาขาสุดท้ายนะครับผมสาขาที่สิบและสาขาที่สิบเอ็ดจะเป็นสาขาที่ออกแนว art art หน่อยนะครับผมเรียกว่าสาขาดนตรีกับสาขาศิลปะนะครับในส่วนของสาขาดนตรีก็จะมีการเรียนเกี่ยวกับดนตรีศึกษาทั้งดนตรีไทยและดนตรีสากลสากลรวมไปถึงการขับร้องด้วย และสาขาสุดท้ายคือสาขาศิลปะศึกษาเป็นอีกหนึ่งสาขาที่มีการรับตรงแบบพิเศษนะครับผมเพราะว่าจะต้องใช้ทักษะในการวาดภาพและศิลปะเข้ามาใช้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือทั้งหมดสิบเอ็ดสาขานะครับผมที่ อยู่ในคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเราครับผมก็ยังไงก็ขอฝากน้องๆที่อยากจะเป็นครูนะครับผมหากตั้งใจจริงแล้วเรารักในการสอนเด็กเรารักในการพัฒนาผู้คนก็ขอให้น้องๆเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วยกันกับพวกเราครับขอบคุณครับ